The coronavirus pandemic, and even with the takeout and delivery options,
แม้ว่าร้าน อาหารทั่วเมืองคูเปอร์ติโนใน ซิลิคอนแวลลีย์ จะเงียบเหงาลงไป
it's not enough business to pay the bills.
หลังจากที่รัฐแคลิฟอร์เนียมีคำสั่งให้ประชาชน
One Kitchen at Pineapple Thai in Cupertino looks busy in this video, but the restaurant was forced to shut its doors just days after its
กักตัวอยู่กับบ้าน แต่ว่าที่ร้าน Pineapple ไทยค่ะยังคง มีพนักงาน ทำอาหารกันอย่างขมักเขม้นช่วยสังคมนะคะ ร้านนี้เป็นของหุ้นส่วนชาวไทยหลายคนค่ะรวมถึงราฟฟี่ ธนัชชาสว่างแจ้ง อดีตนักร้องดังยุค 90 โดยเว็บไซต์ของสถานีโทรทัศน์คอนโฟในซานฟรานซิสโกได้เสนอข่าวร้าน Pineapple ไทยค่ะทำอาหารเลี้ยงทั้งพนักงานในร้าน ผู้สูงอายุ นักศึกษาในย่านเซาท์เบย์ก่อนจะขยายบริการไปยังเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่เป็นแนวหน้าในการรับมือกับโควิด -19 ในเวลานี้นะ คะ
And how to help our employees. At first, that was my first thing of like, how am I going to survive?
โดยคุณทา เลียสว่าง แจ้งค่ะภรรยา ของลาฟี่คนนี้นะคะหนึ่งในหุ้นส่วนร้านค่ะได้ให้
And then after a little bit, I'm like, okay, it's not making any profit, but at least
สัมภาษณ์กับสื่อว่าทางร้านเนี่ยมี อาหารให้พนักงานทุก คนรวมถึงของชำบางอย่าง โดยที่พนักงานไม่
right now, my main concern is like how to make sure my employees are going to be paid
ต้องไปซื้อหาจากร้าน ค้า และรู้สึกดี มากที่สามารถทำอะไรที่เป็น ประโยชน์ในช่วงที่อยู่ในคำสั่งกักตัวอยู่
and also to give back. So it feels really good to like being able to do something in the shelter in place.
บ้านค่ะ